ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ระหว่างวันที่ 20-30 มิถุนายน 2563 สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดค่ะเกี่ยวกับคดียาเสพติด 287 ราย พร้อมของกลางยาบ้ากว่า 100,000 เม็ด
สวัสดี
พลตำรวจตรีรณกร ฤทธิรงค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวผลการระดมกวาดล้างการกระทำความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางสาธารณะและความผิดคดีอื่นที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ 20-30 มิถุนายน 2563 และผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ 20-30 มิถุนายน 2563 โดยคดีเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้ 287 คน พร้อมยึดของกลางยาบ้ากว่า 100,000 เม็ด ไอซ์ 3.83 กรัม กัญชา 10.06 กรัม คดีเกี่ยวกับอาวุธปืน สามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้ 42 คน ยึดของกลาง 41 กระบอก คดีเกี่ยวกับการพนัน สามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้ 189 คนส่วนผลการป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางสาธารณะและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง อาทิใช้รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียน 6 ราย เปลี่ยนแปลงตัวรถ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถให้ผิดไปจากรายการ 158 ราย ขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาต 189 ราย ใช้รถที่มีอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วน 283 ราย ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ 317 คัน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำประวัติผู้กระทำผิดและผู้มีพฤติกรรมเสี่ยง 399 ราย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ลงพื้นที่ตรวจค้นประชาสัมพันธ์ร้านขายดัดแปลงรถ 578 ร้าน โดยตรวจพบท่อไอเสียไม่ได้มาตรฐาน 13 ชิ้น
ขอฝากให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยดูแลบุตรหลานนะฮะ ว่ารถมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยเอาไปทำสิ่งใดมาหรือเปล่านะจะได้เป็นการกำราบหรือเป็นการตักเตือนตั้งแต่เบื้องต้นว่าอย่าทำเลยถ้าทำพ่อแม่เนี่ยก็จะเดือดร้อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเชิญผู้ปกครองหรือ บรรดาพ่อแม่ที่ดูแลบุตรหลานของท่านเนี่ย ให้มา รับทราบข้อกล่าวหาว่าลูกเนี่ย นะหรือหลานเนี่ยไปทำอะไรบ้างนะถ้าเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถว่ากล่าวตักเตือน ถ้ามันมากไปหน่อยก็ต้องทำทันบนกันนะหรือว่าถ้าเกิด มันมากจนต้องดำเนินคดีเนี่ยท่านเนี่ยต่อไปเนี่ยท่านจะถูกดำเนินคดีด้วยนะ ตามกฎหมายนะมันเป็นความอาญาเพราะฉะนั้นจึงขอ ว่ากราบขออย่า ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องนโยบายของชาติมันทำให้เกิดความเดือดร้อนของประชาชนครับ